สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองโปกพี่น้องปองปาย มื้อนี้แม่สูออกมานาจ้ามานา บ้านน้องคำหลาเด้อเพิ่นมาเก็บข้าวมื้อนี้มื้อนี้มื้อวานมื้อวานเกี่ยวไปแล้ว แต่มื้อนี้มามัด มามัดข้าว ได้ไทยพี่น้องเบิ่งมามัดข้าว
โตโตโตบ่บ่ถึงโตเอิ้นอ้ายนี่ติเอาไปเหงือกคือกันแล้ว
เอาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อมื้อนี้ คุณพ่อคำหลามามัดข้าว ถ้าญาติพี่น้องมา
ว่านนี่
กันลงแขกช่วยกันมัดข้าว
พ่อนะเสี่ยวพ่อ
สวัสดีทุกคนค่ะ คุณพ่อ
สวัสดี
นี่ทำคลิปถ่ายคลิปอ่ะสวัสดีพ่อน้องคำหลา มื้อนี้มาเฮ็ดหยังค่ะ
มัดข้าวมัดข้าวมัด
มัดเขา
มามัดข้าวจ้า
ข้าว
มามัดข้าวเอาพี่น้องเบิ่งค่ะเบิ่งนี่มัดข้าวมัดจังสี่เป็นมัดเป็นมัด
ข้าวเด้อพี่น้องเด้อมัดข้าวซอยพอคำหลาเด้อ
มื้อมื้อวานเกี่ยวแล้ว
วานเกี่ยวมื้อนี้มัด
มื้อนี้มามัดอืมนี่วิถีชีวิตชาวนา
มีแต่ยูทูบเบอร์เนี่ยมาซอยนะ
นี่ค่ะเบิ่งพี่น้อง โอ้คุณพ่อคุณพ่อคำปรุงเพิ่นมาซอยเพิ่นเป็นเพื่อนของพ่อน้องคำลา
มาซอยเฉียวซอยเฉียว
เบิ่ง มาซอยเกียมาซอยเซียวเพิ่นเป็นเซียวกัน เป็นเพื่อนกัน อ่ะโอ้นี่นี่พี่น้อง เกี่ยวแล้วก็มัดจังซี่ล่ะเนี่ย นี่แหละวิถีชีวิตชาวนาบ้านๆเนาะพ่อเนาะ
แมน
วิชาอันนั้น
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ฮุก
อาชีพบ้านๆเฮา
อาชีพบ้านๆเขางามบ่คุณพ่อปีนี้
งาม
ปีนี้เข้างามเขางามพี่น้อง เอาเบิ่งนี่เนี่ยพี่น้องมาซอยกันหลายคนอยู่พี่น้อง
งามถึง งามถึงคนถึง
นี่นี่ไม่สู้
บรรยากาศ โอ้ เอาเอานี่เอานี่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 ถ่ายเบิ่งเห็นที่เราถ่ายเบิ่งนี่จังสี่ล่ะจังสี่ล่ะเขา
ขาวสาวงาม
โอ้ เขาท่วมหัวเลยตัวนี้
อันนี้ให้คักนี่
นี่นี่พี่น้องเบิ่งนี่ข้าวนี่แหละรวงข้าว เกี่ยวพี่น้องดำแล้วก็เกี่ยว เกี่ยวแล้วก็มัด มัดแล้วก็เก็บ เอาไปเพื่อจะเอาขึ้นหน้าอีกเอาไป
ปันนี่
ไอ้ปั่นอีก เออขนขึ้นเล่าอีก
ผลกันเล่าอีก
วานกาว่าเฮ็ดได้วานกาแล้ว
สี่ห้าขั้นตอน เพื่อจะได้เขา เพื่อจะได้เขาเม็ดหนึ่งล่วงหนึ่งพี่น้อง ผ่านขั้นตอนหลายอย่าง
โอ้ยตามันใหญ่
คิดเบิ่งเอาพี่น้องเขาแต่ละเม็ดเนาะเพื่อสิได้
เฮ็ดอะไร
ว่ายากลำบากขนาดไหน
เออพี่น้องเอ้ยบุญคุณเขาบุญคุณน้ำ
เหงื่อออกพี่น้องเอ้ยเหงื่อตกยางออกเพื่อสิได้เขาเพื่อสิแล้ว อากาศร้อนๆก็ต้องทน เพราะนี่คืออาชีพ
ชาวนาชาวนา
อาชีพชาวนา คุณพ่อของน้องคำลาเพิ่นก็มันมันนี่แหละค่ะ
ชาวนา
เพิ่น
ชาวนา
เนี่ย
อาชีพชาวนาสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีจ้า
โอ้สวัสดี เอฟ ซี เด้อทั่วประเทศ
ที่ทั่วประเทศเด้
ทั่วโลก
อ
เอฟซี
มาซอยหมัดข่าวเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
บ้านสิขึ้นข่าวขาวสาวงามเด้อเด้อบ้านสิขึ้นเด้อ
อืม เอฟ ซี น้องคำหลา เอฟ ซี บ้านฮักเป็ดน้อย เอฟ ซี พลังเงียบ เอฟ ซี พลังบวก
ขอจะ
และ เอฟซี
ขอแต่พลังบวกเด้อพี่น้องเด้อ
ทั่วประเทศทั่วโลกพี่น้อง
ตัวหลบหาเฮ็ดเวียกให้เมื่อยบ่มากก็ได้ตัวหลบหาเฮ็ดเวียกให้เมื่อยนี่นี่
มา มาเบิ่งเนาะ โอ้ย มาดูมาดูมาดูวิถีชีวิตชาวนา
เอาตัวมันขึ้นเล่าสีแล้วมานั่งกินมันสำบายตัวนั่นนะ
โอ้ย
วิถีชีวิตชาวนา
มื้อนี้ไปเมืองนอกแล้วมื้อนี้
สบายเลยบ่ให้
<laughs>
เอาติเงาไป
บ่ให้ลำบากอีกได้เพิ่นนะ
อืม อืมมาเบิ่ง
นะ
มาดูกัน
เอ๊ะความเดียวแล้ว
แต่ละไง
สองอันเชียว
อืม อืม
มาเห็นเนื้อหมัด
มาเบิ่ง
เงาโทษ
โอ้ย เขามาโฮมก่อน บักลามาเขามาโฮมก่อน มันแดดร้อน
อืมขาก่อน
เขามาก่อน นี่ พี่น้องแดดแดด
ห่มแล้วคงหมัดห่ม บ่ได้หมัดตัวมันแดด
บรรยากาศบ้านๆบรรยากาศท้องทุ่ง
เออเมียข่อยบ่ไปเมืองนอกบ่มื้อนี้
บรรยากาศชาวนา อืม
บ่บ่ไปดอกข่อยก็ยังบ่ไป
นี่
ไปมัดเข่าอยู่นี่
ท้องฟ้าโปร่งใส อากาศ อากาศร้อนยามกลางเว้นอากาศร้อน แต่ก่อนคืนเย็นๆมาอากาศจะเย็น นี่ค่ะเบิ่ง มัดเข่าเมื่อวานเกี่ยวมื้อนี้มัด แดดแห้งพี่น้อง เอาไว้เดี๋ยวกลัวไม่แน่อาจเกิดฝนตกมาเนาะ ต้องรีบ ต้องรีบมัด
เออน่าแซงพูนหน้าปีนี่ บ่ต้องย่านแล้วหน้าปีนี่
<laughs>
ตากน้ำใดก็ตากไว้ สองสามมื้อก็ได้
ตากสองสามมือ
จะเจ็บ นั่นน่ะแซงนี่บ่ได้นะแซงนี่ เดือนห้าเดือนหก นี่ทั้งเดือนห้า เดือนห้า
ท้องไร่ท้องนาบรรยากาศบ้านๆให้พี่น้องเบิ่ง เออ นี่คือนี่คือชีวิต ชีวิตชาวนากลัวจะได้มาแต่ละเม็ด พี่น้องต้องผ่านขั้นตอนหลายอย่าง ชาวนาก็นี่ก็เฮ็ดจั่งใดก็บ่ค่อยร่ำรวยพี่น้องเพราะว่าอะไร <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างวัตถุดิบแพงหมด ค่าจ้างเพิ่นก็แพงแรงงานแล้วก็ค่า ปุ๋ย
อย่าตากแดดนะ
ค่าขนส่ง ค่าน้ำมันในการทำการเกษตร นี่เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องท้ายให้พี่น้องเบิ่ง ว่ามันเป็นแบบใด นี่ฤดูการเก็บเกี่ยวข้าว บ้านพี่น้องเกี่ยวข้าวยังพี่น้อง สวรรณเขต หมู่บ้านเด้อหมู่บ้านน้องคำหลาสะขึ้นเหนือ
ขึ้นเหนือเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต
นั่นเออ แขวงสุวรรณเขตเมืองจำพร
เมืองจำพร เก้งกอกเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต เก้งกอกก็ต่างหากนะเก้งกอกเกิดก่อนเมืองจำพร
อ๋อ แม่นบ่พ่อ
อ้าว จักว่าบอกว่าอย่างนี้
ไอ้
มันต้องเป็นหมู่บ้านก่อนมันต้องเป็นเมือง
โอ้สุดยอดเลยพ่อแก
ว่า มันหกล่าง
เกิดก่อนกันคุณพ่อเพิ่นบ้านเกิดเมืองนอนเพิ่น อยู่นี่
หกล่างเขาก็บ่เอาแหละ เออผมว่านั่งอยู่ แต่บ้านหกล่างเขาก็
เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต
ส่วนมากเป็นอาชีพ
อาชีพชาวนา
อาชีพชาวนาพี่น้องพ่อน้องคำลาบอกอาชีพชาวนา อาชีพเกษตรก
ที่
ร
สติกอ่า เกษตรกร
อยากไปก็ไปเลยแหละได้ไปเลยดิ
เออนี่แหละ
เขาก็เอาเมียก็ไปแล้ว
อาชีพ <laughs> อาชีพอาชีพ
มันอยู่ในกล้องเขาหา
เกษเกษตรกร
ไปละใดฮอดละใด
เออไปก็ส่งมันก็เข้าอยู่แล้วเออ
อืม
เขาก็เข้าแล้วเครื่องมัน
แดดเปรี้ยงๆก็ต้องทำพี่น้องเพราะคือนี้อาชีพ
เอา แก๊สเข้าไปแล้ว ไปหมดเลยส่งไปหมดกับมันก็ไป
เวลามันบ่มีเลย
เวลามันเออเร่งรีบ
เวลามันน้อย น้อยมันคันเบิดแดดกับมันคำ แดดก็จะเป็นเลยชาวนา
แป๊บเดียวค่ำเนาะ
แป๊บเดียวมันก็ค่ำดิ
สี่ห้าโมงนี่แทบมืดแล้ว
ว้ายเบิดแล้วเบิดโมงแหละเวลาแหละ
เออหาโมงหกโมงหาโมง หาโมงอยู่
ทักทายพี่น้องต่างประเทศด้วย ยู เอส เอ แล้วก็ เอฟ ซี ทั่วประเทศทั่วโลก มาเบิ่งวิถีชาวนา
ผู้ไปอยู่ไม่กอกไม่กล้าอยู่ใช้กะจะว่าลืมหมัดเขาเลยก็บ่จัก
<laughs> นี่พี่น้องมัดบ้านนี่แหละมัดแล้วก็มากองไว้เดี๋ยวก็มาเก็บอีกรอบนึง
เอารถลงมาเก็บบัดนี้ มือใหม่พุ่นแล้วมืออื่นพุ่นแล้ว มื้อนี้บ่มีเวลาเก็บมีแต่หมัดอย่างเดียวมื้อนี้
วันนี้มัดอย่างเดียว
ไปตามขั้นตอน
อื่นแล้วถึงสิฮุบ ผล
ผลมื้อ
ว่าไง
ผลเล็บปั่น
ปั่นแล้วทีนี้ได
เด็กน้องๆก็มาด้วย
ผลมือ ใส่กระสอบ
อีกจักขั้นตอนคุณพ่อจักขั้นตอนนี่ค่อยสิแล้วนี่
ฮะ
ค่อยสิขึ้นเป็นเม็ดไปอยู่ในเราได้จักขั้นตอน
ขนใส่รถไถแล้วก็ผุนแหลไปผุนแหล
ยัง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 เจ้าหลัดโทษหลัดก่อน
ไปขึ้นหัน ฮะ เอาแบบไหน
หลัดก่อนน่ะนะ
<laughs>
เอาตอนไหนเอาตอนแรกเว่าไม่ได้ไหมเจ้าเว่าไม่เลย
หนึ่งว่าไถหุดนา
เออ
ไถพรวนดิน
เออ
ค่ะ
เออพรวนดินแล้วกบดินแล้วมาปิ้นใหม่ เออพรวนดินใหม่บาดมันมันหวานเขาหวานก้า
เออ
หวานก้าแล้วหลังจากหวานก้าแล้วฮะจังก้ายาวบัวระบัดก้ายาวแล้วฮะจังได้ดำบาดลกก้ามาดำ
อืม
เออเป็นสามขั้นตอนเลย
ค่ะ
ดำแล้วบัวระบัดแล้วมาช่วงนี้ก็สามสามขั้นตอนจังนี้สามขั้นตอนสี่ขั้นตอนเกี่ยวเกี่ยวแล้วมา
ค่ะ
ค้นขึ้นค้นขึ้นแล้วมาปั่น
บ่มัดบ่
มัดให้แล้ว
อือฮึ อืม อืม
มัดเพื่อมันสิขึ้นเหล้าปลาตัวบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะได้อันอยู่ในติ๊บมา
เพื่อสิได้เอาไป
<laughs>
ไปกินเป็น <chuckles> ข้าว
ปลาบุญคุณเขาบุญคุณน้ำที่ว่าพ่อแม่เพิ่นเรียกว่าว่าสูงส่งขนาด
คือผู้เว้า
เม็ดหนึ่งก็กินมีแฮง
เดือดมันฝนตกแล้วต้องพวนแล้ว
ถ้าบ่มีข้าวมีน้ำนี่ปลาตัวอันตรายเลย
ตอนที่แรกก็โยกกระดำแล้ว
อยู่บ่ได้เนาะโลกนี้
อยู่บ่ได้
กล้าลุก
ถ้ามีข้าวก็มีข้าวมีข้าวถ้าอึดข้าวก็อึดข้าวอึดข้าวทุกสิ่งทุกอย่างต้องอึด
ดำแล้ว มันว่าเรื่องผลธรรมชาติอันนี้ฮะ
เออ สิตามมา
แม่นมันต้องตามมาจะมีเงินล้านเงินโกดมันก็บ่อยู่ในถุงดอกถ้าบ่มีข้าว
ผลธรรมชาติได้นาย
ยังได้ซื้อข้าวอยู่คือเก่า
เป็นน่าแซงเลย
อืม ผลสุดท้ายเนาะ ไปหาเงินมาไส
ผลสุดท้าย
ดู
ก็ได้มาหาซื้อซื้อ
หาเงินได้ใช้ก็ได้ซื้อข้าวคือเก่า
นี่แหละ
ชีวิตชาวนา
<chuckles> ชีวิตชาวนา
ถ้าถ้าคนที่มีธุรกิจใหญ่สูงเนาะถ้าเพิ่นก็ยังได้ซื้อข้าวอยู่คือเก่าแต่เพิ่นบ่ทุกข์
ค่ะ ค่ะ
แต่เพิ่นบ่ทุกข์บ่อึดบ่อยากแต่เพิ่นมีเงินเด้เพิ่นมีธุรกิจใหญ่เนาะอย่างหนึ่งอีกอันนั้นมันคนละอย่างชาวไร่ชาวนาทุกข์หรือยากก็มันได้เฮ็ดคันชาวนาว่าทุกข์คันว่าอึดข้าวแฮ่งอึดคันชาวนาบ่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 พาดพิงถึงอันผู้มีธุรกิจใหญ่เพิ่นบ่อึดอยู่แล้วนั่นน่ะ
อืม อืม ค่ะ
เพิ่นบ่อึดอยู่แล้วเฮ็ดได้เพิ่นก็บ่อึดถ้าบ่มีข้าวเพิ่นก็มีเงินใช้เนาะถ้าชาวนานี่ถ้าบ่มีข้าวแฮ่งเบิดมีปลาโตหาไปหยังก็บ่ได้กิน
อ
อืมืมีไก่เต็มเล้าเต็มนั่นคอกก็ได้ขายไปซื้อข้าวมากินมีงัวเต็มคอกก็ได้ขายข้าวมาซื้อขายมาซื้อข้าวกินคือเก่า
ม สรุป
สรุปอยู่ในข้าวชาวนา
<chuckles> ทุกอย่างก็โอ๊ยสำคัญพี่น้องโอ้
ทุกอย่างอยู่ในข้าว ถ้ามีข้าวก็มีข้าวมีข้าวถ้าอึดข้าวอึดข้าวมีปลาโตหาไปหยังก็บ่ได้กินมีงัวเป็นเท่าใดก็เบิ่นเบิด
โอ
พี่น้องเอ้ยชาวไร่ชาวนา
้ นี่แหละชีวิตเนาะ
หลังสู่หน้าผาสู่ดินเขาว่าหลังสู่หน้าหลังหลังสู่ผ้าหน้าสู่ดินเพิ่นว่า
อืม
ชาวไร่ชาวนาแต่กำลังใจเนาะพ่อแม่เฮาพาเคยเฮ็ดแล้วเฮาก็เฮ็ดชาวไร่ชาวนาเฮาก็เคยเฮ็ดมาแล้วก็เออสู้ทนไปแหละสู้สู้ชีวิต
เออ เขาเรียก ส สู้ชีวิต
ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่มีไผเฮ็ดมันปะเบิดเลยเด้
อืม แม่นอีหลีเนาะ
ปะเบิดเลยเดี๋ยวจักหน่อยรุ่นลูกนี่มัดข้าวก็ยังบ่เป็นซ้ำ
เด็กรุ่นใหม่เนาะพ่อ
มัดข้าวยังบ่เป็นซ้ำ
เดี๋ยวนี้ทันสมัยเลยเดี๋ยวนี้บริเกี่ยวแล้วเดี๋ยวเอาจักตัดเอา
มันทันสมัยเด้ แต่นี่เกี่ยวข้าวยังบ่เป็นนี่
จักตัด นี่แต่จักได้ตัดนี่อย่างเดียวนะนี่
รุ่นใหม่นี่ เกี่ยวข้าวยังบ่เป็นนี่
อันนี้เด้เด้
เบิดแล้ว
เป็นทอง
โอ
แต่ข้าวพอข้าวแม่เฮาเนาะมีแต่เกี่ยวเอามือเกี่ยวเอาเกาะเอา
้ ค่ะ ค่ะ
คู่มือนี่เกี่ยวบ่เป็นเด็กน้อยคู่มือนี่ลืมหมดแล้ว
<chuckles> ลืม นี่แหละคนรุ่นใหม่
บ่แม่นลืมเฮาบ่เป็น
ตาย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 
มันทันสมัยแล้วคู่มือนี่บ่ได้
ตายแล้วบอก
ว่าเขาบ่ได้เนาะโลกมัน
เออ
ว่าเขาบ่ได้
เปลี่ยนไป
เออคนเห็นแล้ว
แต่พอใหม่พาเฮ็ดอยู่บื้นเฮ็ดเฮ็ดคู่มือแดนก็สู้ลูกหลานนี่เฮ็ดพากันเฮ็ดเฮ็ดได้แหละมันเฮาเฮ็ดมาแต่พ่อแต่แม่เฮาแหละเฮ็ด
เออลูกชาวนา
สัมภาษณ์พ่อใหญ่พุ่งดูแล้วว่าได้ได้ความคิดความเห็นแล้วว่าได้ได้
อ้าวพ่อใหญ่ปุ้งเป็นจังไดน้อความคิดความเห็น
เออ
ชีวิตชาวนา
ชีวิตชาวนาเราว่าได้
เออยากลำบากบ่หรือว่าจังได
เออ
ลำบากลำบาก
โอ้ยลำบากก็ การนี้นึงลำบากนะก็กินแซ่บนะ
ลำบากก็ก็สู้เนาะ
เออลำบากก็สู้ใดชาวนาอยู่แล้ว
สู้ สู้ ลำบากก็สู้
ชีวิตของชาวนามันแนวอยู่แล้ว เขา สู้ไปหากินไปทำไป
มีคนเขาเบิ่งอยู่นะไม่ใช่
บ่ไอ้นี่นี่คือถ่ายคลิปบ้านในไรเนี่ยพ่อ นี่ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิป
อ๋อมามามานี่แหละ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 สวยงามพี่น้องรวงข้าวโอ้ยงามหลายใหญ่ๆพี่น้องสอนหลายข้าวงามข้าวงามจ้ะ
เขางาม เขาไอ้ใหญ่ งามเพิ่น
เขาไอ้ใหญ่
ปีนี้ ปีนี้เพิ่นได้เข้าปีนี้
โอ้
ปีนี้เพิ่นได้
อาคุณพ่อบัดนี้สิปิดคลิปเอาคุณพ่อมาปิดคลิปให้แน่บัดนี้ เอาหันมาปิดคลิปเด้อบัดนี้เอา
เอาขอขอบคุณขอบใจเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี แต่ ทั่วประเทศเนาะทั่วโลก
ฮะ
ขอขอบคุณขอบใจหลาย
ค่ะ
ที่ติดตามคลิปของ แม่ใหญ่สุ
แม่ พญาด
พญาดี
ี เออ
ขอขอบคุณขอบใจหลาย ซอยผักซอยด้านลูกหลานเนาะเบิ่งคลิป ลูกเบิ่งหลานแล้วก็เบิ่งแม่ใหญ่สุพญาดี ก็บอกก็บ่จะเป็นไปได้เด้อพ่อนี่
บ่บ่เป็นหยัง <laughs> แม่สุพญาดีขอบคุณหลายๆเด้อ
ขอขอบคุณขอบใจหลายเออแม่สุพญาดี ขอขอขอบใจหลายๆเด้อ
อ่า ปกป้องดูแลเนาะติดตามน้องคำหลานำพี่น้อง
ติดตามติดตามน้องคำหลาดี
เอออย่าถิ่มอย่าปากันเด้อค่ะ
อย่าทีมอย่าปะกันเด้อพี่น้องอย่าทีมอย่าปะกันจักเถื่อ
เออเราจะต้องเดินไปด้วยกันจับมือไปนำกันจ้ะ
เราจะเดินไปด้วยกันจับมือไปด้วยกัน
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะพอเนาะ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ค่ะเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง นี่ล่ะเอาพี่น้องซ้ำนี่ล่ะบัดันี้
ร กๆเลยเป็นพ่อแม่และเป็นตัวสั่นตัวยืน
ฮะ เป็นฮะดูแล
ดูแล
เอาพี่น้องเอาซ้ำนี่เด้อ
เอาตรงนี้แหละ
สวัสดีค่ะสวัสดีบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่สูน้ำค่ะเพราะว่าอย่าลืมน้ำมันนวดพญาดีน้ำในเด้อฝากไว้ด้วยแน่แม่สูขึ้นลิงก์ไว้ ไว้สิปักหมุดไว้ให้ เออปวดหลังปวดเอว
เกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวทำงานหนัก
ชามือชาเท้า แมนค่ะ
ทาได้
นวดได้เด้อพี่น้องท่าได้เออแล้วก็
นวดได้ ทำมือแรงมือแรงมา
ม แมลงสัตว์กัดต่อย
มือแรงมา มือแรงมาแล้วผัวเจ็บแอวเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ ให้เมียทับบีบให้สบาย
สบายใช้แล้วเย็นพี่น้องใช้แล้วเย็นอ้าวคลิปนี้ไว้สนีขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะฝากติดตามของแม่สูในเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> นี่ ผู้ว่าเขาว่าบ่เป็น